พูดถึงเรื่องพลังวิเศษเนี่ยผมก็มีอยู่หนึ่งพลังวิเศษนะฮะ Yeah อ๋อ อ๋อผมมีอยู่หนึ่งพลังวิเศษคือการเป็นคนแข็งแรงเพื่อเปลี่ยนร่างกายที่มันนุ่มนิ่มเอาให้มันกลายเป็นแข็งแทนถึงอาจจะช่วยทุกคนไม่ได้แต่ก็แค่อยากปกป้องไม่ใช่อยู่บ้านแล้วนั่งเฉยๆเอาแต่ไลฟ์สดเปิดกล้องหัวใจเป็นหินร่างกายเป็นเหล็กผมมีภาระกำลังอยากดูแลคุณจากอันตรายเหมือนผมเป็นโรคกำบังก็แค่ลองทำมันเผื่อคุณจะได้จำจำสิ่งที่ผมพูดมันอยู่ในเพลงคุณก็ไปลองฟังกัน Let's go
พลังวิเศษของผมนั้นมันคือการเสก money เพียงแค่มองตาสาวสาวก็พร้อมจะเรียก honey แต่หนูๆก็ไม่ต้องอิจฉาพี่จะดูแลให้หมดทุกคนพี่ก็หนูแค่ผู้ค้าขายพี่ความจะเป็นไม่มีวันหมดและไม่ได้รวยเท่าไหร่แค่เสกเงินใช้วันละสองล้านเสกทองสักสิบบาทใจกรรมการและลูกค้าเวนเพชรเวนทองจะเอาอะไรแค่มองตา ถ้าผมอยากได้แชมป์จะเอาเท่าไหร่ก็ว่ามาดิ
Yeah อ๋อ
Yeah yeah อ่ะฮะ
พลังวิเศษจงมา
ก็มาเหอะ
ย่อ อ๋อเหมารวมกันอีกกี่คนก็แค่ไปนัดกันมามีแค่ร่างกายที่มันแข็งแรงไม่มีพลังบังตาขอแค่นี้ก็พอพอแค่นี้ที่รอพลังที่โลกต้องการที่สุดก็คือพลังวังชาเว้ย
ไม่ได้เป็นดีแค่รวยแต่ยังเป็นคนดีเอาเงินไปเปย์คนยากจนไม่มีคนปล้นจี้ทั้งหล่อใจดีแต่ยังทำบุญให้น้องทบทวนอีกทีผู้ชายอีกกี่แล้วก็จะมีเงินเยอะเท่านี้วะ
Yeah นี่นี่นี่ฮันเตอร์
ก็พลัง
และนี่แหละคือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้
เราใช้เปย์สาวได้ป่ะ